สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมา ผมวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์เอารูบิก
ของทิ้ง
มิสมิสเตอร์เอ็มมิสเตอร์เอ็มมาให้ทุกคนลอง ทุกคนในโรงเรียนนี้ลองเลยนะครับ ว่าลูกนี้จะเป็นยังไง
โอ้
จะไปดูกันครับ คนแรกครับลองครับผม นี่ครับดีครับรูบิกนี้นะฮะรูบิก
แป๊บนึงเดี๋ยว
ผมว่ารู้รู้สึกว่ารูบิกนี้เป็นเกย์ครับ
ยัง
ลื่นมากครับลื่นมากครับ
ผมขอลองครับ
นะ
ยัง
นะครับ คนที่สองครับ คนนี้อ่ามา เริ่ม บิดเลยครับ
เฮ้ย
บิดเลยบิดเลย
อ่าทุกคนต้องรับ
แล้วบอกบอกความรู้สึก
ผิดชอบ
บอกความรู้สึกด้วยครับ
อ่าในใน
มันสนุกมากเลยครับ
ส่วนที่เป็นนมของตัวเอง
สนุก สนุกแค่นี้ใช่ไหม
ขอเล่นหน่อย
โอเคครับ
โอ้
ครับ คนที่สามนะครับมา บิดเลยครับ
บิดแล้ว เออแต่มันกัน
อย่าครับ อย่า รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกมัน มันลื่นมากครับ แล้วมันก็เป็นเกย์ด้วย
อ๋อโอเคครับผม นะครับรูบิกนะครับ ผมซื้อมาใหม่ บิดเลย บิดเลย บิดแล้วก็บอกความรู้สึก ว่าเป็นไง
มันลื่น ลื่นแบบ
อ่ะ
จับปากกาดอกไม้ผม
นี่ครับ ต่อไปนะครับ บิดเลย บิดแล้วก็บอกความรู้สึกครับ รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
สบายครับผม
แล้วก็เป็นไงอีก
ลื่นมาก
ผมรู้สึกว่ารูบิกมันนุ่มด้วยนะฮะ เอามาครับ